ทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าครีมสดกันเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสด เค้กสตรอเบอรี่ครีมสด หรือว่าตืดๆครีมสด แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำว่าครีมสดจริงๆแล้วอ่ะมันหมายถึงครีมที่ทำจากนมวัวแท้ๆ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือวิปปิ้งครีมแบบ dairy นั่นเอง ถ้าเป็นวิปปิ้งครีมแบบ non dairy เนี่ยคือเขาจะทำจากไขมันพืชนะคะ ไม่ใช่ไขมันจากนมวัวแท้ๆ ซึ่งแบบนี้เราจะไม่เรียกว่าครีมสดค่ะ วิปปิ้งครีมที่ทำจากนมวัวแท้ข้อดีเขาคือมีความหอมมันนัวอร่อย แต่ด้วยความที่เขาเป็นไขมันจากนมวัวค่ะ ข้อเสียเขาก็คือเขาจะไม่ทนความร้อน ในขณะที่วิปปิ้งครีมแบบ non dairy ซึ่งทำจากไขมันพืชเนี่ยคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยคือทนความร้อนได้ดีมากๆ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ารสชาติความหอมมันเนี่ยสู้แบบ dairy ไม่ได้ เค้กของแม่ละเมียดทุกตัวที่จะต้องมีการใช้ครีมสดเนี่ยแม่ละเมียดจะเลือกใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ dairy เท่านั้นนะ อย่างตัวนี้เป็นพายมะพร้าวอ่อนครีมสดก็เป็นครีมสดจริงๆ ไม่หลอกดาวค่ะ เมนูนี้ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะคะทำง่ายเหมาะกับมือใหม่มากๆ ถ้าสนใจเรียนติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลย